การประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านสบโชติสุขารมท่านประธานศาลฎีกาเป็นเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานศาลฎีกานะคะได้โปรดรับฟังคำกล่าวรายงานจากท่านวรวุฒิทวาทศินเลขาธิการประธานศาลฎีกาขอกราบเรียนเชิญท่านประธานศาลฎีกาและท่านเลขาธิการประธานศาลฎีกาค่ะ
กราบเรียนท่านประธานศาลฎีกา กระผมในนามของผู้เข้าร่วมโครงการสัมมนา ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานศาลฎีกา ที่ได้โปรดมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาที่สำนักประธานศาลฎีกาจัดขึ้นในวันนี้ เนื่องจากปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี ที่พัฒนาอย่างรวดเร็วจนเกิดกระแสโลกาภิวัตน์ ส่งผลให้ประเทศไทยประสบกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆซึ่งนอกจากภัยที่เกิดจากธรรมชาติแล้ว ยังมีภัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ โดยภัยคุกคามที่เกิดขึ้นเหล่านี้หลายๆรูปแบบ มีการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด ก่อให้เกิดความเสียหายแก่เศรษฐกิจ รวมทั้งกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและความสงบสุขของประชาชน ดังนั้นการสัมมนาเรื่อง การรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ และการเก็บพยานหลักฐานในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ประสบการณ์ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการตุลาการ ศาลยุติธรรมของไทย ได้รับทราบถึงวิธีการและแนวทางในการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่ก่อให้เกิดอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆตลอดจนได้รับความรู้เกี่ยวกับการเก็บรักษาพยานหลักฐานในรูปแบบใหม่ และในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ด้านการป้องกัน แก้ไขและการรับมือจากภัยคุกคาม ระหว่างข้าราชการตุลาการศาลยุติธรรมไทยและผู้เชี่ยวชาญจากประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับฟังและระดมความคิดเห็น ตลอดจนข้อเสนอแนะต่างๆจากผู้เข้าร่วมการสัมมนา สำหรับการสัมมนาในวันนี้ผู้เข้าผู้เข้าร่วมการสัมมนาประกอบด้วย ข้าราชการตุลาการศาลยุติธรรม ข้าราชการอัยการ ข้าราชการกระทรวงยุติธรรม จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบคน ทั้งนี้จากการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ของวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของประเทศสหรัฐอเมริกา จะสามารถเป็นแนวทางให้ข้าราชการตุลาการศาลยุติธรรมไทย ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องนำความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่ออำนวยความยุติธรรมได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศไทย ได้สร้างความเชื่อถือศรัทธาแก่ประชาชนในการพิจารณาพิพากษาคดี ด้วยความถูกต้องรวดเร็วเป็นธรรมและทั่วถึง ในเวลาอันสมควรนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานศาลฎีกาได้โปรดกล่าวเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการที่จัดขึ้นในวันนี้ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
การรับมือกับ ภัยคุกคามรูปแบบใหม่และการเก็บพยานหลักฐานในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ประสบการณ์ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่สำนักประธานศาลฎีกาจัดขึ้นในวันนี้ ตามที่ท่านเลขาธิการประธานศาลฎีกากล่าวรายงานเป็นที่ทราบกันดีว่า ปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารในด้านต่างๆมีการเชื่อมต่อและกระจายถึงกันและกันอย่างรวดเร็วไร้ขีดจำกัด ทำให้เกิดภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆเช่น ภัยที่เกิดจากอาชญากรรมข้ามชาติ อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์เป็นต้น ภัยคุกคามเหล่านี้ได้ก่อให้เกิดความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจสังคม รวมทั้งกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ และความผาสุกของประชาชน และมีคดีความต่างๆอันเนื่องมาจากภัยคุกคามที่เกิดขึ้นมากมาย ศาลยุติธรรมในฐานะหน่วยงานที่มีบทบาทในการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนโดยการบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพ ข้าราชการตุลาการจึงต้องมีความรู้ที่จะสามารถรับมือกับภัยคุกคาม ในรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ในทางการทำงานของผู้พิพากษา ซึ่งให้ความสำคัญแก่การปรึกษาหารือรวมกัน การได้รับทราบรูปแบบและความสำคัญของการประชุมผู้พิพากษา ตลอดจนประเด็น ร่วมสมัยเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญา อาทิเช่น การวิเคราะห์บัญชีอัตราโทษและคำให้การรับสารภาพ การรวบรวมพยานหลักฐานในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ที่เป็นแนวทางปฏิบัติของประเทศสหรัฐอเมริกา ย่อมเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับสถานการณ์ของประเทศไทยอย่างดียิ่ง อีกทั้งยังสามารถเสริมสร้างสัมพันธภาพอันดีระหว่างองค์กรตุลาการไทยกับประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ อันจะทำให้ข้าราชการตุลาการศาลยุติธรรมไทย สามารถประยุกต์แนวคิดและปรับใช้กฎหมายในการอำนวยความยุติธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพทันการประชาชนได้รับความเป็นธรรมเสมอภาคและทั่วถึงกัน ผมขอขอบคุณท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เข้าร่วมการสัมมนาและผู้มีเกียรติทุกฝ่าย รวมทั้งสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ที่ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ทำให้การสัมมนาในวันนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการสัมมนาเรื่อง การรับมือกับภัยคุกคามตามรูปแบบใหม่และการเก็บพยานหลักฐานในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ประสบการณ์ประเทศสหรัฐอเมริกา และขอให้การสัมมนาครั้งนี้บรรลุสำเร็จตามความมุ่งหมายทุกประการ ขอบคุณครับ
ในช่วงเช้านะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ
The prosecution of uh, what might be referred to as non-traditional threats,
นะครับ การ นะครับ ดำเนินคดีนะครับเรื่องภัยที่
but what we often refer to as terrorism cases.
นะครับ ซึ่ง ไม่เป็นรูปแบบใหม่และขณะเดียวกันเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องใน
An important thing for everyone involved in the process uh, to keep in mind is that
กระบวนการนี้จะต้องเข้าใจถึงนะ ครับว่า
the difference between
ความแตกต่าง
prosecuting traditional criminals who pose traditional threats
ระหว่าง นะครับการดำเนิน คดีนะครับกับภัยคุกคาม แบบดั้งเดิมหรือแบบใหม่นะครับหรือว่าผู้ก่อการ
um, and prosecuting terrorists is
ร้ายห
Uh, the the interpreter can't hear you, so would you please stay closer to the mic, please?
รืออะไรก็ตามนะครับ
ขึ้นมาจากข้างบนก็ได้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา Uh, excuse me, sir. I'm sorry.
Now that I'm properly wired up, I think I will start again.
ครับ อ้าว ครับอ๋อตอนนี้จะเริ่มใหม่แล้วกันครับเมื่อกี้อาจจะไม่ ค่อย
Um, it's a pleasure
ได้ เอ่อก็
to be here and a great honor to be asked to address this audience of judges,
ก็ เกียรตินะ ครับที่ ได้รับ เกียรติให้มาคุยกับ
um, honored judges, my colleagues,
ท่าน ท่านคนนี้นะครับท่านผู้ พิพากษาผู้
um, ladies and gentlemen.
ร่วมงานและท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษอันนี้เป็นการพูดคุยกันเรื่องการดำเนินคดีซึ่งอาจจะพูดว่าเป็นเรื่องภัยคุกคามรูปแบบใหม่หรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ก่อการร้ายแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าความแตกต่างกันที่จะต้องระลึกเสมอในแง่ของคดีการก่อการร้ายหรือการภัยคุกคามแบบใหม่นั้นก็คือนะครับอาชญากรโดยทั่วไปนั้นนะครับก็นะครับ จะขึ้นกับธรรมชาติของการก่ออาชญากรรมเป้าหมายของเขานั่นก็คือนะครับเป้าหมายแบบดั้งเดิมก็คือความมั่งคั่งนะครับนะครับแล้วทำอาจจะอันตรายต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือก่ออาชญากรรมที่มีเขตจำกัดในรูปแบบใดแต่ทางการก่อการร้ายนั้นนะครับมันเป็นนะครับมีวาระที่ต้องการนะครับก่อให้เกิดความเสียหายอย่างยิ่งใหญ่เป็นภัยพิบัติอย่างใหญ่หลวงนะครับลักษณะปานนั้นเพราะฉะนั้นอาชญากรโดยทั่วไปนั้นนะครับก็อาจจะถูกมี ทำให้ ไม่มากล้าที่จะทำการกล้าที่จะปฏิบัติการได้แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ก่อการร้ายเนี่ยไม่สามารถจะถูกผลักดันนะครับว่าโอ้อันนี้จะถูกลงโทษจะถูกประหารอะไรเพราะมันจะไปขัดกับเป้าหมายหลักเป้าหมายใหญ่ของเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ความข่าวกรองหรือนะครับเราจะต้องจัดการในการที่จะปรับเข้าไปจัดการกับภัยคุกคามแบบนี้ซึ่งในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับกฎโดยทั่วๆไปนะครับกระบวนการโดยปกตินั้นก็คงจะไม่เพียงพอครับ นะกฎหมายอย่างไรก็ตาม ก็ นะครับ ก็ไม่ได้มีการปรับนะครับอย่างเต็มรูปแบบสำหรับความท้าทายจากภัยคุกคามทางการก่อการร้าย ความท้าทายต่างๆที่กฎหมายมีการปรับเข้าไปนั้นนะครับเป็นการดูในแง่ภัยคุกคามแบบดั้งเดิมนะครับ แบบเดิมๆเพราะนั้นการตัดสินใจว่ารูปแบบไหนดีล่ะนะครับที่คดีการก่อการร้ายหรือคดีแบบคุกคามแบบใหม่นั้นมันอยู่นอกเหนือนะครับทางเลือกของผู้พิพากษาอย่างน้อยก็ในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการกำหนดโดยฝ่ายบริหารขึ้นมานะครับว่า ในแง่เช่นว่าผู้ก่อการร้ายนะครับจะต้องไปถูกพิพากษานะครับดำเนินคดีใน ศาลปกติหรือในศาลทหารอันนี้ก็เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารเป็นคนสั่งลงมาผู้พิพากษาเนี่ยนะครับนะครับว่ามันจะดูว่ามันเหมาะสมหรือไม่ในการดำเนินคดีในศาลทหารหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าในการจะจัดการทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับในศาลทหารหรือศาลพลเรือนก็ตามเป็นการตัดสินใจครับของฝ่ายบริหารไม่ใช่ฝ่ายเรานะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจนะครับว่าแม้ว่านะครับคดีต่างๆเหล่านี้ นะครับมีการประเมินมีการดูโดยจากสาธารณชนมันเป็นความท้าทายอย่างยิ่งใหญ่นะครับของระบบกฎหมายของเราว่าก็ประชาชนก็ดูว่าเอ๊ะกรอบทางกฎหมายระบบกฎหมายเนี่ยมันจัดการกับคดีนะครับ ทางก่อการร้ายความกดดันมีสูงเพราะมีความจำเป็นจะต้องรักษาไว้นะครับซึ่งความโปร่งใสความเปิดเผยอย่างมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับโดย นึกถึงความมั่นคงแห่งชาติความปลอดภัยต่างๆที่เกี่ยวข้องแน่นอนนะครับผู้ก่อการร้ายหลังจากถูกจับกุมแล้วก็ต้องการเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเพื่อสาธิตว่าเขาได้รับการดำเนินการที่ไม่เหมาะสมไม่ยุติธรรมต่างๆนานาลักษณะแบบนั้นครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะใช้กระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับ ในการที่จะพิพากษาดำเนินคดีอันนี้นะครับนะครับอันนี้มันอาจจะไม่ใช่ เป็นหลักมันขึ้นอยู่กับผู้พิพากษาในการที่จะรักษาไว้นะครับในการที่จะต้องรักษาซึ่งความยุติธรรมในการพิจารณาคดีนะครับให้เป็นไปได้ให้มากที่สุดว่ามันยุติธรรมแค่ไหนมีความเชื่อถือได้แค่ไหนผลของคดีที่จะออกมานะครับว่าว่าว่าจะพิพากษาผิดหรือไม่ผิดก็ตามนะครับมันจะมีผลต่อศาลนะครับอย่างไม่มิติใดก็มิติหนึ่งนั่นเองนะครับนะครับในแง่ของคดีที่ก่อขึ้นกับคดีผู้ก่อการร้ายนะครับว่าเขาจะได้รับยุติธรรมความยุติธรรมหรือไม่ก็ตามผู้พิพากษานะครับในแค่เกี่ยวข้องในการที่จะรักษาไว้ซึ่งนะครับความปลอดภัยในระบบของศาลในศาลของตนเองนั้นรวมไปถึงให้เกิด นะครับสมาชิกของศาลผู้พิพากษาเจ้าหน้าที่ศาลนะครับจ่าศาลใครก็ตามนะครับการที่จะต้องมาดูการรักษาความปลอดภัยในศาลนะครับหรือจะต้องการนำพยานหลักฐานมานำเสนอต่อศาลการเก็บพยานหลักฐานต่างๆในการที่ต้องมีความปลอดภัยนั้นจะทำกันในรูปลักษณ์แบบไหนในอเมริกาเนี่ยมีกฎหมายครับที่ในการที่จะดูว่า นะครับข้อมูลลับต่างๆเหล่านั้นสามารถจะนำเสนอในศาลได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็เราต้องมีความจำเป็นจะต้องมานะครับเอาหลักฐานมาแสดงนะครับในศาลและก็ในขณะเดียวกันก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าหลักฐานบางอย่างต้องเก็บไว้เป็นความลับนะครับนะครับข้อมูลลับต่างๆเหล่านี้จะทำยังไงพรบข้อมูลลับจะต้องจัดการยังไงในการที่จะควบคุมวิธีการในการที่ข้อมูลลับต่างๆนั้นสามารถจะนำเสนอในศาลได้หรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับก็เพื่อที่จะไม่ให้ฝ่ายจำเลยจะมาผลักดันหรือกดดันรัฐบาลนะครับว่าโอ้ยอันนี้ทำไม่ได้เพราะข้อมูลต่างๆเหล่านั้นนะครับรัฐบาลนั้นไม่ได้เอามาเปิดเผยให้ทางฝ่ายจำเลยท่านนำมาต่อสู้อันนี้ลักษณะแบบนี้นะครับหรือการที่จะแบล็กเมลกันกลับมาหรือ <coughs> มีการก็ว่าโอ้ต้องการจะเอาข้อมูลต่างๆออกมาอันนี้เป็นกรีนเมลนะครับซึ่ง นะครับฝ่ายจำเลยนั้นแล้วก็กดดันรัฐบาลนะครับเพื่อให้เปิดเผยข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลลับลักษณะแบบนี้ทางกฎหมายเนี่ยครับมันเป็นไปได้นะครับในการที่รัฐบาลในการที่จะเอาข้อมูลลับนั้น นะครับมาเป็นแบบบทสรุปครับไม่เสนอทั้งหมดในการที่จะนะครับหรือให้เฉพาะบุคคลที่ได้รับการเคลียร์แล้วนะครับว่าเขาสามารถเข้าถึงข้อมูลลับในชั้นไหนได้ไหนอะไรอย่างนั้นลักษณะแบบนั้นแล้วจะไม่ให้เป็นประโยชน์อย่างมากไปจนเกินไปต่อฝ่ายจำเลยแต่ทำให้เป็นรูปแบบแบบย่อแบบสรุปนะครับสำหรับข้อมูลลับนั้นๆที่จะมาเปิดเผยแต่ขณะเดียวกันก็ยังเป็นไปได้นะครับว่าจะต้องดูว่าข้อมูลบางอย่างนั้นไม่สามารถจะนำเสนอได้เลยก็ตามนะครับอันนี้เพื่อเนื่องจากเหตุผลของความมั่นคงแห่งรัฐก็ตามครับ เพราะฉะนั้นขณะเดียวกันนะครับก็มีวิธีการว่าที่ข้อมูลลับเนี่ยนะครับจะจะต้องเข้ามา สำหรับ นะครับผู้พิพากษาในการที่จะควบคุมนะครับการดำเนินการในศาลของตนนะครับไม่ให้ฝ่ายจำเลยทนายจำเลยนั้นมาผลักดันเพื่อจะได้ข้อมูลมาหรือรับพยานหลักฐานซึ่งไม่สามารถจะนำมาแสดงหรือนำมาเสนอในศาลได้ลักษณะแบบนี้นะครับหรือ